โอ้ กาน้าสิไปไส
เอาใบตองมาพี่น้อง
สิเมือเฮือนเนาะ สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า สองคนเฮากะสิพากันไปเอาใบตองอยู่เฮือนอันลุงเป็ดเด้อจ้า สิไปขอใบตองลาว มาเฮ็ดอันหยิบขันหมากเบง โจร โจร พี่น้อง โจร
มันลมพี่น้อง ลมแฮงๆ ก็เลยใส่บ่ออก
เฮาก็ได้มาฮอดทางเข้าเฮือนของกาน้าเลยเด้อพี่น้อง
ไปตัดตองกันก่อน
เข้าเฮือนก่อนเด้อพี่น้อง ส่วนใบตองสิไปขอลุงเป็ดเอาเนาะ
มีไผได้ดี
คือเงียบแท้บัดนี้
ตองนี่บ่เอาได้บ่ มันเป็นตองกล้วยตานีเด้ ตองกล้วยง่าวเนาะ คือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง มันน้อย ต้องไปเบิ่งอยู่สวนอ้ายเป็ด คือสิหลายอยู่ มันเป็นตองกล้วยง่าว ตองกล้วยสุกเขียวพี่น้อง มันบ่พอดอกส่ำนี้ ตาเอ <laughs> ตาอ้น
สบายดี ต้นบักยมนี่มีบ่แม่ เบี้ยมันได้ ที่ใดอะ
พี้ อยู่พี้ติหลังบ้าน อันก็เป็นบอนเด้อพี่น้อง บอนกินได้เด้อนี่ เจ้าเคยกินบ่ล่ะบอน เจ้าเคยกินบ่อ้น อ่อมบอน
เคย
บอนกินได้ไหม
เคยจ้า
เพิ่นว่าเคยกินเด้อพี่น้อง <laughs> แต่แม่ต้นบักยมมันเจ้าเว้านะ อยู่หลังห้องน้ำอยู่ กับห้องน้ำพี่น้อง
เฮาจะได้ไปเตยเจ้านี่
ขุดเอาไปปลูกบ่ จักสิมารอบหน้าอยู่เด้ อันนี้ก็ต้นเตยเด้อพี่น้อง ใบเตย
เอาต้นเนาะ
เป็นหยัง
ต้นบักยม
ห้ามเว้า มันอยู่ในบ่อน เอากระขุดเอาดินขึ้นนำ
นี่ต้นยมเด้อพี่น้อง
น้อยโพดตี้ตัวนั้น
ต้นมะยม จะไปลกได้ ขุดเอาไหม
ลกเด้อ
ขุดเอาใส่ถุง ขุดเอาใส่ถุงเอา
ออกแล้วได้แม่เอ้ย
เอา มันสิเป็นบ่ล่ะ เอาใส่ถุงเอา
เอาใส่ถุงเอาบ่ ในใจว่าอยากได้ตัวนั้น ว่าอยากได้ตัวนี้
ก็จะได้
เอาหมดเลยแหละ
เอาเบิดเลยบ่
เอาหมดโลด
มันอันน่ะ
ขุดใส่ถุงเอา ขุดเอาเป็นโง่น
ใส่เต้าอันนี้เป็นหยัง
เออ
แม่ว่าสิใส่ขี้ดินให้
เอาไป ไป
มันลกเอาเลย
ให้ลกเอาเลยน้อง
ใส่นี่บ่
ลกเอาแล้ว
ใส่นี่บ่
บ่ บ่แม่ ใส่ถุงยางเอา
อ่ะ จุ่มใส่กันเลยแม่
เพิ่นก็ได้เอาต้นบักยมไปเลยพี่น้อง
แม่เอาต้นบักยมให้จ้า
แม่นครับ พี่น้อง
แม่นครับ
เอาไว้ เพิ่นมักจกช่วงอยู่น้อง อ๋อ
ไปขอใบตองต่อมัน
เอ้า ไก่น้อยคือเจ็บขานี่
เอาต้นบักยมไปปลูก แม่นแหละ ปลูกหน้าบ้าน ต้นนิยมชมชอบ <laughs> ปลูกหน้าบ้าน ป้า บัดนี้เฮาไปขอตอง เฮาสิไปเอาใบตองเฮือนลุงเป็ดเด้อแม่เด้อ
เออ ใบตองเขาบ่อึดของนาง
จะไปแต่เช้าเด้อ กับอีพ่อไปประมาณ 4 โมงเช้า เผื่อยันบ่ทัน 4 โมง 5 โมงเช้าอีกละ
เออ เบิ่ง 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 เอายางกะทิค่ะ
ได้ต้นบักยมไปปลูกแล้วพี่น้อง บักยมส้มหรือบักยมหวานแม่
จังหวะนี่เด้อ มันก็ มันบอกว่าธรรมดาปานกลาง
ต้นไม้เฮือนเฮามันหลายคนละ ที่ตัดทิ้งกันว่า
ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปเอาใบตองต่อ ได้ต้นบักยมแล้วไปเอาใบตอง มาเฮือนลุงเป็ดเด้อพี่น้อง มาทวงปลา 10 โลก่อนนะ
อันนี้ใบตองเฮือนเรามา
มาทวงปลาลุงเป็ดพี่น้อง 10 โล เพิ่นเว้าเพิ่นสิซอย มา อันนั้นมาขอใบตอง สิไปหยิบคันบักเบง
นี่งามอยู่ ไปเอารถอยู่นี่
มีอันนั้นบ่ มีเกี่ยวเกาะบ่
มาไผ
มากับเบาหน้าหั่นล่ะ
ด้าน
<laughs> สิเข้าสวรรค์ไปซื้ออันเครื่องอีกเด้ซะ ไปเลยได้มื้อแลงนี่
เออ เอาปลาแล้วสิไปเลยเนี่ย
เออ อันให้อันนั้นเด้ซะ อันน้องที่เขาให้บอกน้องเขาเบาหน้าเดี๋ยวมาลงเอาซอย
เดี๋ยวโทรบอกดู
มาขอใบตอง
พูดแหละ ถึงบ่ หรือจะเอามาเกี่ยวให้
โอ้ ได้
กาหน้า เราว่าให้อันเบาภาพหันไปหาอันหาเบาภาพไปอันเอาปลาลงซอยลาวหัน เราสิเอาปลาไปซอยเฮาได้ น่ะ อันนี้ทางบริเวณเฮือนอันห้านของลุงเป็ดเด้อจ้ะพี่น้อง ฮะ อ๋อ มีแต่เจ้าบ่เฮ็ดอันนี้ เบากาหน้าเลยเขามาเทอันนี้ไว้ให้ตะกี้เนาะ อันนี้มันเฮือนหยังอันนี้ ลุงเป็ดกะกำลังลงปลาเด้อพี่น้อง เพิ่นเอาปลาให้ เพิ่นซอยปลาเด้อลุงเป็ด เพิ่นว่าเพิ่นซอยปลา 10 โล
มาเอาปลานำ
เพื่อสิมาฮอดต้นตองพี่น้องเอ้ย
เอาแต่ใบของห้างนี่
โอ้ ลงหนอง
ฮะ
เกี่ยวก็เอาอะไรฮะ มีเกี่ยวบ่
ภาพบ่มีภาพดิ
ได้บ่ ได้บ่ปลานะ
บ่หนาวบ่เฮ้ย ตาย ใช้เฉียวนะ
บ่เห็นจังนะ
โอ้ย ล้มแล้ว มากินเฮือนฮาวานนี่มัน
ได้หลายแล้วนะ ตัดและซอย พับพับพับออกมาเลย ตัดซอยแล้วพับออกมาเลย ลุงเป็ดได้ปลาหลายปานใดแล้วบุ เพิ่นหว่านแหบ่แตก <laughs> ปลาเลยบ่เข้าแหพี่น้อง เอา เอา แตกแน่ละโตนี้ สิได้บ่บุ ได้บ่ 10 โลนี่เหรอ <laughs> ได้บ่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ได้จักโตละ สอง สองโตพี่น้อง หกหลายพี่น้องเอ้ย ส่วนสิเข้ามาได้ ให้บ่าวหน้าเข้ามาผู้เดียว ส่วนสิเข้ามาถ่ายเพิ่นได้พอแฮง ซอยรถเดี๋ยวข่อยสิพับดอก ลมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ลุงเป็ดก็ยังเอาปลาให้อยู่พี่น้อง ให้เรานำไปทีหลัง ให้เราเอาปลาไปทีหลัง เอาใบกล้วยก็พี่น้อง เอาไปหลายเติบเผื่อ หยิบบ่ฮู้ว่าสิหยิบน้อยหยิบใหญ่ปานใด ตัดเอายอดกล้วยพี่น้อง ยอดกล้วยคู่หนึ่ง
จ้า แม่นบ่
เออ จ้า แม่นหั่นแหละ
แม่นบ่จ้า
เฮาก็ได้ยอดกล้วยแล้วก็ใบตองพี่น้อง แล้วก็เฮาสิไปหาอันสวรรค์ต่อ
แม่น
ไปหายอดพร้าวยอดอันหยังหมากเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ไปหาซื้ออัน โอ้ย ยังหลายอย่างอยู่เด้อจ้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชมติดตาม ช่องกาหน้าและตาอ้นเด้อจ้า ฝากติดตามเฮาได้ที่คลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย